สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Horizon นะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับเกม Onmyoji The Card Game กันเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเล่น deck ทอยลูกเต๋า ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า deck เนี้ยมันก็ จะว่าเล่นง่ายก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็ไม่ยากนะฮะ แต่ว่ามันต้องพึ่งดวงนิดนึงอะฮะในช่วงต้นเกม งั้นมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะดวงดีหรือว่าดวงซวย งั้นไปดูกันเลย ก่อนจะไปดู gameplay กันเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับความสามารถของตัวละครใน deck นี้กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวแรก น้องซาชิกิ เมื่อเราทำการทอยลูกเต๋า แล้วมันออกแต้มที่ 1 เราจะได้ทำการทอยมาอีกครั้งหนึ่ง ตัวที่ 2 จิกิคาเอรุ เมื่อเราทำการทอยลูกเต๋าได้ตามเงื่อนไขของตัวละครใดก็ตาม พลังโจมตีของจิกิคาเอรุจะบวก 2 ตัวที่ 3 ยามาอุซางิ ทุกต้น turn ของเรา เราจะทำการทอยลูกเต๋า และถ้าทอยได้ 6 พลังโจมตีของตัวละครของเราทุกตัวจะบวก 1 และลบเขาดาวของตัวละครของเรา เขาดาวในที่นี้รวมถึง ตัวละครประเภทเขาดาวและการลดเวลาของการตายนะครับ และตัวสุดท้ายโยโกะ เมื่อโยโกะใช้การ์ด spell จะทำการทอยลูกเต๋า ถ้าทอยได้4แต้มขึ้นไป จะทำการโจมตีแบบสุ่ม 2 หน่วยใส่คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้าม โอเค คราวนี้เรามาดู gameplay กันดีกว่านะครับ การ์ดที่ผมขึ้นมือตอนนี้ก็มี การ์ด SSR ของน้องยามาอุซางิด้วย แล้วก็ได้การ์ด EVO ด้วย ถือว่าดีเลยนะฮะ แล้วก็จะมีการ์ดของซาชิกิที่เป็นการ์ดเวล1ถือว่าไม่ได้แย่เลยในช่วงต้นเกม
私に近づかないで。
俺様の出番か。
งั้นเดี๋ยวอัพเวล ชิกิคาเอรุก่อน แล้วก็
これは
ใช้การ์ด Bountiful Harvest ไปก่อนแล้วกันนะฮะ
母さんの味。
เพราะว่า
バレなきゃいいけど。
การ์ดเนี้ยทุก turn ทุกครั้งที่เริ่ม turn ของเราอ่ะจะทำการทอยลูกเต๋า แล้วก็ถ้าได้4แต้มขึ้นไปอ่ะจะฟื้นฟูเลือดตัวเอง3หน่วย แต่ว่าเอฟเฟกต์การ์ดของซาชิกิเนี่ย มันจะทำเอฟเฟกต์กับทีมตรงข้ามด้วยนะฮะ ก็คือทีมตรงข้ามเนี่ยเขาจะทอยลูกเต๋าด้วยเหมือนกัน และถ้าเขาทอยได้แบบ
今日は何して
ตรงตามเงื่อนไขอ่ะเขาก็จะได้ผลตรงนั้นด้วย แต่ไม่เป็นไรฮะ ใช้ไปก่อน
フクロウ、
ถือว่าไม่เสียหาย
任せたよ。
เห็นไหมฮะ แต่ผมทอยได้แค่2ฮะ ก็เลย
なになに、どうしたの？
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
バレなきゃいいけど。
และตอนนี้ผมก็ได้ ใช้การ์ดมาจองชีตไปนะฮะ ซึ่งเมื่อใช้แล้วเนี่ยจิกิคาเอรุจะทำการเพิ่มโล่ให้ตัวเองนะฮะ แล้วก็ จะทำการทอยลูกเต๋าด้วย ถ้าทอยได้4แต้มขึ้นไปเนี่ย การ์ดเบนี้จะกลับขึ้นมือ แล้วก็สังเกตตะกี้นะครับ ที่ผมทอยได้1ก่อนมันจะทำการทอยมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นความสามารถของซาชิกิ เด็กนี้จะมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลย อาจจะ สับสนนิดนึงนะฮะ
お前は本当に俺様を怒らせた。
เขาจะเก็บผมให้ได้เลยเนี่ย โอเค ทอยลูกเต๋าไปก่อน ได้1
よかった。
ได้6แต่ว่าก็เลือดเต็มอยู่
泣かない。
โห ทีมตรงข้ามก็ทอยได้6เหมือนกัน นี่ฮะ น้องกบก็ ไอ้น้องกระต่าย ยามาอุซางิ
はい、
ก็จะทำการทอยลูกเต๋า
喜んで。
แต่ว่าต้องทอยได้6เท่านั้นนะฮะ ถึงจะทำการ
遅れちゃうよ、カエルさん。
เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงจะมีผลเอฟเฟกต์ เดี๋ยวใช้การ์ดอีโวไปก่อน แล้วก็เอาน้องเอาไปโจมตีนะครับ ไม่เป็นไร เอาน้องไปกัน damage ไว้ก่อน เพราะว่าต่อให้ตายอ่ะ การ์ดอีโวก็ไม่หาย อีกอย่างเราจะได้ใช้น้องอีกทีก็ประมาณช่วงเลเวล3เลย เพราะฉะนั้นถ้าน้องตายไปตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ
任せなはれ。花は繊細なんやから大事にしてな。
ตัวทำ damage ของอีกฝั่งหนึ่งก็ตายไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร อุ้ยเขาใช้ชุบชีวิตด้วย
礼を言う。
ชุบโอนิกิริ
うさぎ鍋にされる。
ลงทุนแรกเลยเหรอ โอเค
小生の誘いを
อัพเวลของโยโกะแล้วก็
断る乙女は初めて。
ใช้ Wind Blade นะฮะ ที่จะทำ damage แบบ projectile 2หน่วยใส่ ทีมตรงข้าม แล้วก็ Wind Blade เนี่ยตะกี้มันเป็นการ์ด spell นะฮะ เมื่อโยโกะใช้การ์ด spell ก็จะทำการทอยลูกเต๋า แล้วก็ถ้ามาได้4แต้มขึ้นไปเนี่ยก็จะทำ damage แบบ2หน่วยแบบเมื่อกี้ด้วยนะฮะ
気持ちいい。山頂に吹くそよ風のようね。フクロウ、気を抜いちゃダメ。ちゃんと警戒して。えい。
ผมเลือกที่จะยังไม่เอาตัวไหนออกไปกันละกันนะฮะเพราะว่า
負けた分全部取り戻す。
ถ้าตายไปคงจะไม่คุ้มในช่วงต้นเกม เนี่ยฮะ เราก็ทำการฮิวไปก่อน
なめるなよ。
เพราะยังไงเราก็ฮิวได้ในช่วงต้น turn อยู่แล้ว เพราะดวงเราก็ไม่น่าจะสวยขนาดนั้นอยู่มั้ง โอเคและตอนนี้ผมก็ใช้การ์ด
魂をかけ
Roll of the Dice การ์ดนี้เป็นการ์ดเวลหนึ่งก็จริง
バレなきゃいい。
แต่ว่าผม แนะนำไม่ใช้ช่วงกลางเกมดีกว่า เพราะว่าความสามารถเนี่ยมันเป็นการ์ด force นะฮะ
フクロウの
ซึ่งมันจะเพิ่มพลังโจมตี1 แล้วก็เลือด1 ตามจำนวนการทอยลูกเต๋า
俺様はそう簡単に弱ねえ。
ที่ได้ตามเงื่อนไขได้สำเร็จ ในระหว่างของเกมนี้ ซึ่งมันต้องใช้เวลานิดนึงอะฮะในการเพิ่ม damage ของการ์ดนี้
そろそろ本気を出すか。
ลองคลิกดูที่การ์ดก็ได้นะฮะ
その罪、
แบบช่วงต้นเกมอาจจะเห็นว่า
死をもって償え。
มันมี damage แล้วก็เลือดแค่ไม่เยอะเท่าไหร่
信じられないよ。
โอ้โหเขาตั้งใจแลกเลยเหรอ
まだ負けてないもん。もう一回。
นี่ฮะ พอใช้การ์ดอีโบของน้องยามาอุซางิ จะทำการทอยลูกเต๋า2ครั้งด้วยนะฮะ ในช่วงต้นเกม เอ้ย ในช่วงต้นเกม
幸運には代償が伴う。
ต้น turn ของเรา
うん、俺から逃げられると思う。
แล้วก็ปกติน้องจะบวกพลังโจมตีแค่1 แต่ว่าพอใช้การ์ดอีโวเนี่ย มันจะบวก2เลย
百戦錬磨。苦しみも恨みも、すべてこの刀で断ち切る。死ぬ覚悟ができたのか。正義の刀だなどと、笑わせるな。
โอนิคิริเนี่ยผมก็อยากจะลองเล่นดูเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเห็นความสามารถมันเยอะมากๆ ยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองเล่นดูเลย เดี๋ยวจะลองไปหาเวลาศึกษาดูความสามารถของเขา แล้วก็อาจจะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับ
すべての悪鬼を切り裂いてやる。
ทำการโจมตีด้วย มาเลย
俺はまだ負けてないやろ。
จิกิคาเอรุผมคืนชีพ ถอยลูกเต๋า โอ้โห ดวงซวยไปไหน โอเค อ่ะ นี่ก็ซวยเหมือนกัน <laughs>
もっと早く。
ใช้การ์ด SSR ของน้องยามาอุซางินะฮะ Q is Justice การนี้ก็คือดีมากๆเลยเพราะว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยมันจะการันตีการทอยลูกเต๋าทุกครั้งนะฮะว่าจะออก6แต้ม
結果は俺の勝ちゲロ。
ทุกตัวละครด้วยนะฮะไม่ใช่แค่เฉพาะของน้อง
フクロウがそば
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยในช่วง late game ไม่ว่าเราจะทอยยังไงอ่ะมันก็จะออก6แต้มตลอดทุกครั้ง
みんな、今日も元気いっぱいに行きましょう。春の気配
ปล่อยให้เขาโจมตีไปก่อนนะเรายัง
感じません？
ไม่เป็นไรเรายอมโดนโจมตี life point ไปก่อนได้
お前の罪、俺が断ち切る。
เพราะยังไงตอนนี้เราก็ได้เปรียบแล้วในเรื่องของการ์ด
すべての悪鬼を切り裂いてやる。
เอาเลยมาเลย เจ็บเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ออก6แต้ม นี่ก็บวกไปพลังโจมตีบวก2บวกอีก2
サイコロよ、俺の言うことを聞いてゲロ。
แล้วตอนนี้ผมก็ใช้การ์ด SSR ของจิกิคาเอรุนะครับ ซึ่งเป็นการ์ด EVO ด้วย ก็คือเมื่อใช้การ์ดเนี่ย เอฟเฟกต์จากการทอยลูกเต๋าของทุกตัวละครในของเราอะฮะจะบวก2จะเพิ่มเป็น2เท่า
敵を引き裂け。
ซึ่งก็โกงเหมือนกัน เนี่ยทำการทอยลูกเต๋า
幸運よ来い。ゲロゲロ。
การนี้เป็นการ์ดฟอร์มนะฮะ Winning Hand ก็คือเมื่อทำการโจมตีเนี่ย จะทอยลูกเต๋าถ้าได้4แต้มขึ้นไปอ่ะโล่จะบวก2แต่ตะกี้เห็นไหมฮะคือมันบวก4เพราะว่าเอฟเฟกต์ของ SSR ที่จะเพิ่มเป็น2เท่า
見せてやろうじゃねえか。
อันนี้คือความโหดของมัน
フクロウ、任せたよ。
ดูจากการ์ดบนมือของทีมตรงข้ามนะฮะแล้วก็
今度こそ
ตัวละครเขาน่าจะไม่มีตัวไหนที่จะเอาเราลงได้แล้วแหละ
私が守ってあげる。
ตอนนี้เราก็จะเอา ตัวจิกิคาเอรุเนี่ยออกไปยืน ทำ damage ได้เลย บวกไปอีก บวก2บวก4เพราะปกติ ผมมีการ์ดอีโวของน้อง ยามาอุซางิแล้วไงฮะก็คือปกติมันจะทำการทอยลูกเต๋า2ครั้งคูณ2ก็เป็น4ครั้งโอ้โหสุดยอดไปเลย แล้วตอนนี้ก็ใช้การ์ด S ไม่ใช่ S เป็นการ์ด Evo ของโยโกะนะฮะ ก็คือปกติอ่ะต้องใช้เฉพาะการ์ด spell ของโยโกะเท่านั้น แต่ว่า พอใช้การ์ดใบนี้ไปแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะใช้การ์ด spell ของใครก็ตาม แล้วก็ถ้าทอยลูกเต๋าได้ตามเงื่อนไขที่กำหนด โยโกะก็จะทำ damage แบบพิเศษด้วย
大切な人を守りたいの。
2 หน่วย ตอนนี้ผมถึกมากๆเลย โหโล่8ทีมนั้นเขาเลือกที่ยอมแพ้แล้วฮะ โอเค deck นี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขในการใช้ มันเยอะมากๆเลย ถ้าแบบมีใครสงสัยหรือว่าผมอธิบายผิดพลาดหรือว่าไม่ละเอียดอะไร สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านแล้วไล่ตอบนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาดูกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ